สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ kpop นะครับถ้าหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะครับเราจะหยิบยกเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากแฟนเพลงมากๆเลยนะครับและตอนนี้นะครับก็ได้มีการประกาศออกมาเกี่ยวกับการย้ายค่ายใหม่อีกครั้งนะครับของวงเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้นั่นก็คือวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อว่า ELRIS นั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้นะครับ IOK Company นะครับคอนเฟิร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเกิร์ลกรุ๊ปวง ELRIS นะครับจะย้ายเข้ามาร่วมสังกัดนะครับแล้วก็จะโปรโมทวงเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้นะครับที่ถือได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของทางค่ายเลย วงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อว่า ELRIS นะครับย้ายต้นสังกัดนะครับจากต้นสังกัดเดิมนะครับเข้ามาอยู่ในต้นสังกัดใหม่เข้ามาอยู่ในค่ายใหม่ที่มีชื่อว่า IOK Company นั่นเองนะครับทุกคน IOK Company ก็จะเป็นบริษัทหรือว่าเป็นค่ายที่จะมีนักแสดงนะครับแล้วก็ดาราศิลปินต่างๆที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายหลายคนเลยนะครับในวงการบันเทิงของเกาหลีเนี่ยอยู่ร่วมกันในค่ายนี้นะครับโดยตัวแทนจากทางค่ายต้นสังกัดอย่าง OIK Company นะครับก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อของเกาหลีนะครับเกี่ยวกับการย้ายต้นสังกัดนะครับของวงไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปนะครับอย่างวง ELRIS เนี่ยเข้ามาอยู่ในต้นสังกัดของ IOK Company นะครับโดยทาง IOK เนี่ยก็ได้มีการพูดนะครับประมาณว่าหลังจากการพูดคุยอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับของทาง Hunas Entertainment นะครับหรือว่าต้นสังกัดเดิมของวง ELRIS เนี่ยเกี่ยวกับการย้ายค่ายหรือว่าการทำงานในอนาคตนะครับรวมถึงการเติบโตของวง ELRIS นะครับหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับของทางทั้งสองฝั่งสองค่ายนะครับก็ได้ตัดสินใจย้าย ELRIS นะครับจากบริษัทเดิมเนี่ยมาอยู่ในต้นสังกัดใหม่อย่างบริษัทของ IOK Company นะครับในบริษัทนี้นะครับก็จะมีเหล่าดาราศิลปินที่มีชื่อเสียงมากมายเลยนะครับยกตัวอย่างนะครับก็จะมีโกยอนจองนะครับโจอินซองชินเฮซอนแล้วก็ BI นะครับที่ย้ายเข้ามาอยู่ในต้นสังกัดนี้ด้วยนะครับทุกคนถือได้ว่ารายชื่อดาราศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็มีชื่อเสียงโด่งดังในเกาหลีกันอย่างมากเลยนะครับและ ELRIS นะครับก็จะถือได้ว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกนะครับที่จะอยู่ในค่ายแล้วก็จะมีการโปรโมทหลังจากนี้ก็จะเป็นการโปรโมทจากค่ายค่ายนี้นะครับ ELRIS เนี่ยถือได้ว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่ได้มีการเดบิวต์อย่างเป็นทางการในเดือนมิถุนายนนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวง ELRIS นะครับก็เดบิวต์มาด้วยสมาชิกทั้งหมด ห้า คนนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ELRIS เนี่ยก็ได้มีการเพิ่มสมาชิกเข้ามาเพิ่มไปอีก สอง คนนะครับรวมทั้งหมดของทั้งวงนะครับ ELRIS เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นวงที่มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนนะครับนั่นก็คือโซฮี ยูคยอง คาริน เบลล่า อีเจ แชจอง แล้วก็เยซองนะครับที่จะเป็นสมาชิกของวง ELRIS นะครับหลังจากนี้นะครับ ELRIS เนี่ยก็จะทำงานนะครับในนามของศิลปินในค่าย IOK Company นะครับหลังจากนี้เนี่ยว่ามีผลงานอะไรเกี่ยวกับ ELRIS นะครับทาง IOK เนี่ยก็จะเป็นค่ายที่จะดูแลการโปรโมท การทำเพลงรวมไปถึงการออกรายการต่างๆของ ELRIS นะครับค่าย IOK เนี่ยก็จะรับผิดชอบหลังจากนี้ไปนะครับยังไงเนี่ยเราก็มารอดูผลงานของ ELRIS กันนะครับหลังจากที่ได้มีการย้ายค่ายย้ายต้นสังกัดใหม่เนี่ยผลงานของ ELRIS จะเป็นไปในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็การ comeback อีกครั้งของ ELRIS เนี่ยจะมาในเพลงคอนเซปต์อะไรยังไงนะครับก็มารอติดตามกันใครที่เป็นแฟนคลับของ ELRIS นะครับก็อย่าลืมไป support ให้กำลังใจ ELRIS กันนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่ามีการพัฒนาของตัววงเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับมีการย้ายต้นสังกัดก็เหมือนกับการย้ายบ้านใหม่นะครับหลังจากนี้เนี่ยขอให้มีเรื่องราวดีๆนะครับเกิดขึ้นกับ ELRIS แล้วก็ขอให้ได้เพลงปังๆนะครับหลายๆคนเนี่ยจะได้รู้จักวง ELRIS ที่มีสมาชิกทั้งหมดเจ็ดคนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะได้มีชื่อเสียงโด่งดังเพิ่มมากขึ้นนะครับหากใครนะครับที่ยังไม่รู้จักวงเกิร์ลกรุ๊ปอย่างวง ELRIS วงนี้นะครับก็สามารถไป search หาข้อมูลกันได้นะครับเราเชื่อว่าหากทุกคนเปิดใจลองฟังเพลงของ ELRIS เนี่ยจะต้องหลงรักแล้วก็ชอบเพลงของ ELRIS กันอย่างแน่นอนนะครับหลังจากนี้นะครับก็มารอติดตาม ELRIS กับบ้านหลังใหม่ของ ELRIS กันนะครับแล้วก็ผลงานจากทางค่ายอย่าง IOK Company นะครับที่จะสร้างสรรค์ออกมาให้กับ ELRIS เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับก็มารอติดตามแล้วก็รอเป็นกำลังใจให้เด็กๆ ELRIS ทั้งเจ็ดคนกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ OMK Podcast ของเราด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับครั้งหน้านะครับเราจะมาเล่าถึงเรื่องราวของศิลปินหรือว่าไอดอลวงไหนจาก kpop นะครับก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ